อีกแล้วค่ะพี่ๆคะสำหรับ Toyota Fortuner Legender เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ สภาพสวยปิ๊งเลย อันนี้แรกเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพเลยเต็นท์รีบมาอัปเดตแล้วก็รีวิวก่อนเลยนะคะพี่ขาด้านหน้าของกลางเต็นท์นะคะพี่ตนเป็น Toyota Fortuner Legender นะคะ ปี 2020.21 นะ ตัวนี้ได้เป็นขับ 4 Sigma 4 รถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วย เลขไมล์วิ่งแค่ 56,000 โลเท่านั้นไมล์น้อยมากๆ ราคาดีด้วยค่ะ คันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่1,100,000นะคะพี่ ตัว Legender ตอนนี้ปัจจุบันหนูอาจจะว่างอยู่แค่ประมาณคัน 2 คันแค่นั้นนะพี่ แล้วก็คันนี้อัดเข้ามาใหม่น้องพี่หายากมากๆเลยนะ เพราะเป็นสเปคตัวท็อปสุดนะคะพี่ รายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงคุณพี่ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะติดริมถนนใหญ่เลยค่ะคุณพี่ค่ะมาง่ายนิดเดียวนะคะพี่ แล้ววันนี้กางเต็นท์รีบมาอัปเดตรถเข้าใหม่ค่ะคุณพี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว rare item เลยท็อปสุดในรุ่นเลย กับ Toyota Fortuner Legender 2.4V ขับ 4 Sigma 4 ปี 2020.21 เลขไมล์แค่ 56,000 โลเท่านั้น รถมือเดียวประวัติศูนย์เลยค่ะลูกค้าค่ะ คันนี้ราคาเสนอขายเพียง1,100,000เท่านั้นนะคะคุณพี่ และมีว่างอยู่ไม่กี่คันนะพี่ที่เข้ามานะ รถแรกเข้าสภาพสวยยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆ พี่ได้เห็นสภาพแรกเข้าที่ลงมาถึงบริษัทหนูวันแรกเลยนะคะ มาเดี๋ยวหนูจะพาไปชมรอบๆคันเลยว่ารถมันสวยจริงไหมค่ะ มาเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะออปชั่นแบบจัดเต็มไฟด้านหน้าเนี่ยได้เป็นโปรเจคเตอร์ไฟ daytime นะเป็นแบบ 3 ริ้วแบบนี้นะคะดีไซน์สวยเลยไฟตัดหมอกมีมาให้เซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก 2 จุดด้วยกันนะคะพี่กล้อง 360 องศารอบคัน ป้ายกรุงเทพมหานครรถใช้งานในกรุงเทพนะการันตีเลยรับประกันในส่วนของโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีมาแน่นอนนะคะ สเปคเดิมตรวจสอบเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยเอาเลขต้นทางไปเช็คได้เลยนะคะคุณพี่คะและดูนี่ซุ้มลงซุ้มล้อกันชนด้านหน้าไม่มีริ้วรอยไฟเลี้ยวตัวนี้ได้เป็นแบบ sequential ด้วยนะไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนี่ค่ะเป็นแบบไฟวิ่งนะคะคุณพี่ล้อแม็กตัวนี้นะคะคุณพี่โอ้สภาพสวยเลยนะคะแม็กไม่มีรอยกินขอบฟุตบาทเลยหนูต้องสั่งขัดแม็กเลยนะสี two-tone นะคะคุณพี่ตัวยางเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นปีใหม่แล้วนะคะพี่อันนี้เป็นดันลอปปี 2020 นะเดี๋ยวสั่งเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยยางมันเสื่อมแล้วนะตัวนี้นะคะคุณพี่ตัวโช้คของเดิมค่ะไม่มีการเปลี่ยนมาซุ้มล้อด้านในนะคะพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานค่ะพี่รถอยู่พี่ประมาณ 5 ปีเองนะคะคุณพี่สภาพยังสวยเลยกิ๊บล็อกต่างๆ หัวน็อตยังคมๆเลยนะคะคุณพี่ขานี่ดูตัวซุ้มล้อ ยังสวยเลย ไม่ใช่รถจอดตากแดดด้วยสีไม่มีซีดไม่มีเหลืองนะคะคุณพี่หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าของเดิมไม่มีรอยแตกนะคะตัวนี้ก็จะเป็นกล้องด้านข้างมีมาให้คิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วทั้ง 4 บานค่ะคุณพี่ที่เปิดประตูนี้ก็จะเป็นตัวกันรอยนะคะของ Fortuner นะคะคุณพี่ ถ้าอันเดิมข้างในถ้ามีไฟไม่ใส่ฝาครอบเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมนะ ตัวนี้ก็จะเป็น smart keyless ปลดล็อกล็อกรถจากการกดปุ่มกดตรงนี้ได้เลยนะคะ กระจกบานด้านหน้านะคะฝั่งซ้ายมือคุณพี่ดูจากเม็ดอาร์คเห็นไหม ไม่มีรอยทำไม่มีรอยเคาะนะคะแล้วก็กระจกจะเป็น part เดิมโตโยต้านะไม่มีการเปลี่ยนมาติดฟิล์มเป็นของลามิน่ารอบคันอยู่ที่ 60% นะคะพี่ไม่ร้อนแน่นอนนะคะตกแต่งแสงไฟ ambient light ในห้องโดยสารแสงสีขาวนี่สวยๆแบบนี้นะคะพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะพี่ทางฝั่งด้านหน้าประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายคมกริบชัดเจนเลยไม่มีรอยแกะไขตัวสีเนี่ยเรียบลื่นสม่ำเสมอเท่ากันบานพับประตูเนี่ยอันเดิมนะคะไม่มีการเปลี่ยนนะคะหัวน็อตยังคมอยู่เลยสครับเพจด้านล่างนี่มีมาให้สติกเกอร์ยังไม่ลอกเลยนะคะพี่ฝั่งประตูด้านนี้เห็นไหมคะ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะไขนะคะคุณพี่ประตูด้านหลังฝั่งซ้ายมือเห็นไหมคะ part เดิมของเดิมสีไม่มีการพ่นทำมาซีลยางเด้งๆใช้งานได้ตามปกติถ้ารถจอดตากแดดเนี่ยมันจะแข็งๆแล้วนะคะคุณพี่เนี่ยรถสภาพสวยมากนะคะมาดูที่ประตูด้านหลังฝั่งซ้ายมือกันบ้างนะคะคุณพี่กระจก part เดิมโตโยต้าไฟ ambient light แสงขาวนี่คือรอบคันเลยนะตอนสตาร์ทรถตอนกลางคืนเนี่ยคือสวยมากใครที่ดูสเปค Fortuner จากป้ายแดงมาคุณพี่น่าจะพอรู้อยู่นะคะคุณพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขบานพับประตูอันนี้ของเดิมเลยนะคะคุณพี่คะสครับเพจด้านล่างนี่ เหมือนกันยังไม่ลอกสติกเกอร์ออกเลยหัวน็อตทางฝั่งด้านนี้ คมๆสวยๆชัดเจนนะจ๊ะคุณพี่ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่ครอบฝาครอบถังน้ำมันก็เป็นโลโก้ Fortuner ด้วยเอาทีที่ว่าแต่งรอบคันเลยนะล้อแม็กนะคะตัวนี้นี่ไม่มีริ้วรอยยางอะไหล่มีมาให้ครบถ้วนนะคะตัวนี้ไฟท้ายของตัว Legender ค่อนข้างสวยมันจะเป็นสีแบบด้านๆหน่อยเนาะเป็นแบบ LED ไฟเลี้ยวแบบโลโก้ Legender นะคะไม่มีลอกล่อนเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะนี่เห็นไหม เป็นแบบสีดำเงา ยังหล่อนะคุณพี่คะป้ายกรุงเทพด้วยของเดิมหมดเลยตัวนี้เดี๋ยวเก็บงานทางด้านท้ายให้นะคะอาจจะมีรอยสีที่ต้องเก็บงานนิดนึงนะคะแล้วก็นี่ Sigma 4ของแท้ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าแบบนี้ได้เลย ปึ๊บไม่มีเสียงเอียดอาร์ตเลยนะคะพี่เงียบกิ๊บนะคะ มาโอ้โห สวยมาก ได้พรม diamond cut นั้นแล้วด้วยนะคะรอบคันนี่ไม่ต้องสั่งเพิ่มเลยนะด้านในของ Legender เนี่ยก็จะได้เป็นโทนสีดำหมดเลยนะคะดีไซน์จะสปอร์ตสปอร์ตสุดๆเลยโครงสร้างทางตัวรางน้ำฝนด้านหลังนะคะพี่นี่สติกเกอร์ที่ดูอ่ะติดมาจากป้ายแดงนะคะถ้ามีการชนทางด้านหลังเขาทำแน่นอนพ่นสีทับแน่นอนนะคะพี่อันนี้คือโครงสร้างหลักที่คุณพี่ต้องสังเกตดูเลยนะคะเม็ดอาร์คให้เห็นแบบเรียบๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นโทนสีของเขาเดิมๆเลยค่ะที่เป็นโทนสีขาวหลังคาดำนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเลยฝั่งด้านนี้เหมือนกันนะคุณพี่สวยปิ๊งนะคะ นี่ทั้งสองฝั่ง ไม่มีรอยพ่นสีทับนะจ๊ะสวยมากเบาะด้านหลังของ Fortuner นะคะจะเป็นปรับพับลงไปนะคะแถวหลังสุดเนี่ยพับแล้วก็แขวนนะทั้งสองฝั่งนะเวลาพี่ใส่ของหนักๆอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ทับตัวเบาะเบาะจะได้ไม่ล้มนะคะพี่โอ้โหสวยนะแล้วก็ตัวนี้กระจกนะคะ part เดิม Toyota นะโค้ดลามิน่ายังอยู่เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะ กระจกนะไม่มีการเปลี่ยนริ้วรอยเนี่ยไม่มีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นระบบตัวอธิบายตัว Kick Sensor นะคะกุญแจ นี่ต้องอยู่กับตัวนะ อ๋อมีบอกวิธีการใช้งานอยู่ด้านหลังนะคะพี่ สวยนะ อยากได้เองเลย ราคาดีมาก ถ้าป้ายแดงเนี่ยไปซื้ออยู่ที่ประมาณเกือบ 2 ล้านนะ ล้านไปปลายแล้วอะคุณพี่นะคะ ตัวรถนะทางฝั่งด้านขวานะ สีสม่ำเสมอเท่ากัน รอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยค่ะพี่คะเดี๋ยวเต้นเปิดให้ดูตรงนี้ นี่ประตูด้านหลังฝั่งขวานะคะคุณพี่ นี่กระจก part เดิมโตโยต้านะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเลย ของเดิมหมดเลยนะ scuff plate เนี่ยว่าไม่ลอกสติกเกอร์เลยเหรอคุณพ่อคุณนะคะ หัวน็อตนะคะ คุณพี่คมๆชัดเจนเลยนะ ไม่มีรอยแกะไขนะจ๊ะบานพับประตูเนี่ยของเดิมจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่เบาะด้านใน โอ้ สวย ตึงๆ ฟูๆเลยค่ะ คุณพี่ขาเป็นโทนสีดำตัดแดงนะท็อปสุดก็อย่างเงี้ยแหละนะ ออปชั่นมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ลองเข้ามาดูด้านในตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าจิงโจ้นะใส่พวกเอกสารด้านหลังนะคะ ที่แขวนถุงแกงมีให้ถึง 2 จุดด้วยกันนะคะรับน้ำหนักได้อยู่ 4 กิโลนะแล้วก็ตรงนี้ที่พักแขนนะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำแบบ built-in ให้ด้วยปึ๊บออกมาอย่างนี้ ตรงกลางนะคะ ก็จะมี wireless charge นะคะ รับกำลังไฟอยู่ที่ 2.1 แอมป์ดูหน่อย ตัวนี้เป็นตัวเสียบ USB นะ ปี 2020 ถ้าปีใหม่ๆเนี่ยเป็น Type C มาหมดละนะคะ ตัวนี้ก็จะมีที่เสียบปลั๊กไฟบ้านแบบ 2 หัวนะคะ 2 รูปึ๊บแบบนี้นะคะเออแน่ด้านใน โอ้โห เดี๋ยวนะ มันเบลอร์นี่ นี่ภายในนะคะคุณพี่ยังสวยเลยนะคะคุณพี่ขาดีไซน์สปอร์ตสุดๆหลังคานะริ้วรอยการเจิมนะมีอยู่แค่นี้หนูสปาหนูเอาออกให้ได้นะคะ พัดลมแอร์ด้านหลังนะคะ ก็เปิดแบบออโต้ได้ด้วย แสงไฟด้านในเนี่ยก็จะเป็น LED แสงสีขาวนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของทางฝั่งคนขับกันบ้างนะคะพี่กุญแจก่อนกุญแจเนี่ยมีมาให้ครบถ้วนถึง 2 ดอกเลย เป็นแบบนี้ นี่นะคะปึ๊บกระจกนะ ทางฝั่งคนขับ part เดิมโตโยต้าไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ตัวหนังด้านข้างนะไม่มีลอกล่อนเลย แล้วก็กระจกนะ กดเปิดปิดออโต้ได้ทั้ง 4 ประตูเลยหูกระจกปรับพับไฟฟ้าจะเป็นพับ 2 step นะคุณพี่เวลาสมมุติเราจอดรถเนี่ยเราต้องพับเองนะ มันจะไม่ได้พับออโต้ให้นะไม่เหมือนรถเก๋งนะคะคุณพี่คะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านนี้ นี่ทางด้านคนขับ คมกริบชัดเจนจากพี่ไม่มีรอยไก่ไขเลยนะคะ ตัวสีไม่มีการพ่นทำมา อันนี้รถแรกเข้านะของเดิมสภาพคงเดิมหมดเลยนะคะ นี่scuff plate โครเมียม diamond cut รอบคัน เบาะด้านในไม่มีแตกนะจ๊ะคุณพี่ เป็นเบาะ bucket seat โอบรัดตัว ตึงๆฟูปรับพับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะ Fortuner ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเหมือนเปิดตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะฝาท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นตัว kick sensor เปิดไว้ก็ได้นะคะพี่ฝาถังน้ำมันฝากระโปรงด้านหน้าเปิดตรงนี้ ที่วางแก้วน้ำนะคะ จะเป็นแบบ built-in แบบนี้เลย ลองเข้ามาดูด้านในก่อนนะคะปึ๊บขอสตาร์ทตัวนี้ระบบ push start นะคะพี่ให้ดูเลขไมล์กันนะ หน้าปัดหน้าจอตัวนี้ได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยค่ะพี่ขาโอ้โห ไมล์ 56,000โอ้ไมล์น้อยมาก ไมล์ 56,000 โลเท่านั้นนะคะพวงมาลัยนะคะวันนี้เดี๋ยวก็จะเก็บงานให้มันจะอาจจะแบบลอกนิดหนึ่งนะคะคุณพี่เดี๋ยวจัดการให้นะคะพี่ตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้โทนสีดำนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction ตัวนี้ควบคุมหน้าจอด้านหน้า Paddle Shift ที่พวงมาลัยมี Cruise Control มีค่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมเครื่องเสียงนะคะคุณพี่ นี่มาให้แล้วก็นี่เห็นปะกลัวหัวเกียร์ลอกแหละเห็นว่าก็จะใส่แบบเหมือนตัวกันรอยนิดนึงคนขับน่าจะเป็นคนที่เหงื่อแตกมือบ่อยนะถ้าคนที่แบบว่าเป็นคนเหงื่อในมืออ่ะมันเยอะอ่ะมันก็ทำให้พวงมาลัยตรงนี้มีการเสื่อมสภาพมีการลอกได้นะเต็นเก็บงานให้ใหม่หมดเลยนะคะหน้าจอตัวนี้จอกลางจอใหญ่เป็นจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะ ไหนดูลูกเล่นหน่อยสิ มีอะไรว้า Apple CarPlay Android เชื่อมได้แล้วจ้ะนะปี 2020.21 เงี้ยโอ้สั่งการด้วยเสียงได้ตัว VR นะตัวนี้นะก็กล้อง 360 องศาดูกล้องว้าตัวนี้เป็น AI เลยนะคะพี่ก็จะเป็นเหมือนตัวรถเนี่ยรอบคันเลยมีอะไรสิ่งกีดขวางอะไรของกลางเต็นท์คืออยู่รอบคันเห็นได้หมดเลยเนี่ยอันนี้มาจอดตรง backdrop ด้านหน้านะคะนี่ เห็นทุกมุมและกว้างมากนะคะ ดูได้หลายมุมเลย ด้านหน้า ด้านข้าง โอเค ได้ทั้งหมดรอบคันเลยนะคะตัวแอร์นะตัวนี้ได้เป็นแบบแอร์ออโต้แล้วนะคะพี่แต่ว่ายังไม่ได้เป็นตัวระบบที่เป็น Dual Air ที่ปรับแยกส่วนกันได้นะ ก็จะเป็นแบบทั้งคันนะคะ เย็นฉ่ำมากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดขับ 4 นะ เปลี่ยนได้จากตรงนี้เลย มี wireless charge ด้วยนะ นี่ข้างล่าง มี wireless charger ชาร์จแบตโทรศัพท์โดยที่ไม่ต้องเสียบสาย อยู่ที่มือถือของลูกค้าแหละ รองรับรุ่นไหน รองรับไหมนะคะคุณพี่ ถ้าใช้เหมือน iPhone ใช่ปะเคสโทรศัพท์อย่าหนามากเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่ชาร์จนะคะคุณพี่คะแล้วก็ตัวนี้ นี่ ที่วางแก้วน้ำ built-in จัดเก็บได้ราบเรียบปึ๊บ มีคอนโซลตรงนี้นะคะ เป็นลายไม้ดีไซน์สวย เกียร์ออโต้ ขับทั้งออโต้ก็ได้ manual ก็ได้ โหมดสปอร์ต โหมด S เนี่ยเล่นรอบเครื่องเอานะ มีปุ่ม Eco Mode ช่วยในการประหยัดน้ำมันและ Power Mode นะคะ ใช้อัตราการกินน้ำมันแบบเต็มรูปแบบ ป้องกันการลื่นไถลนะครับ มีมาให้ด้วยนะคะพี่คอนโซลด้านหน้า นี่ จะเป็นแบบหนังนุ่มๆ เดินตะเข็บด้ายแดงนะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแสงไฟ ambient light นะ แสงขาว สวยเลยปึ๊บ ช่องนี้นะคะ Fortuner หรือกระบะมีแทบทุกคันเลย จะเป็นกล่อง cool box นะคะคุณพี่ เก็บความเย็นได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ นี่คู่มือการใช้งานรถนะคะ มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าคุณพี่ค่ะ ริ้วรอยไม่มีเลยนะ รอยสติกเกอร์อะไรก็ไม่มีคุณพี่สวยมากๆนะคะ กระจก สองหน้ามีแสงไฟให้ด้วยนะคะ ไฟด้านหน้าตัวนี้ก็จะได้เป็น LED แสงขาว จริงๆ เปิดแค่ทางด้านหน้าสว่างข้างหลังก็สว่างเหมือนกันนะ ช่องใส่แว่นนะคะมีมาให้ ตรงนี้เหมือนกัน ยังใหม่อยู่เลยค่ะคุณพี่คุ้มนะ รถ 5 ปีไมล์แค่ 50,000 คุณพี่ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาชมเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Legender คันนี้ใหม่กริบเหมือนรอบคันไหมไปดูกันเลยจ้า เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะ ตัวนี้เครื่อง 2.4V นะคะ คุณพี่ขาสภาพเครื่องยังใหม่อยู่เลยนะคะ พวกของเหลว พวกน้ำมันเกียร์เนาะ แล้วก็น้ำมัน power ยังอยู่เต็มอยู่เลยนะคะคุณพี่ แล้วก็เดี๋ยวนะดูตรงนี้ นี่ น้ำหล่อเย็นนะคะ มีมาให้เต็ม ตอนออกรถไปกางเต็นท์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่พร้อมยกแบตเตอรี่ลูกใหม่ไปด้วยนะคะคุณพี่คะลูกค้าจะได้ใช้งานแบบอุ่นใจกันเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ เข้าไปดูใกล้ๆเลย รอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีนะคะ หัวน็อตคมๆไม่มีรอยแกะค่ะ คุณพี่คะมีสภาพเดิมเลย เลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนนะคะ ตัวจุดตามข้อต่อต่างๆ ของตัวท่อนะคะ ไม่มีรอยแกะออกค่ะ คุณพี่ของเดิมจากศูนย์เลยเห็นไหม ไม่มีการทำมาเลยสภาพสวยนะคะ คุณพี่เครื่องแน่นๆเต็มๆแบบนี้นะคะ คุณพี่ตัวเช็คได้นะคะคุณพี่รถเนี่ยมีที่มาที่ไปที่เรารับมาคัดเกรด A มาจริงๆเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงด้านซ้ายนะคะ คมกริบชัดเจนเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยของการแกะไข โครงสร้างตัวนี้นี่ให้เห็นเลยนะ ไม่มีการทำสีทางด้านหน้ามา เพราะว่าสติกเกอร์ไม่มีการพ่นสีทับด้วยนะคะคุณพี่ตัวนี้ไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนโค้ดไทยโคอิโตะยังอยู่เลย รับประกันคันด้านหน้าไม่มีชนหนักมาแน่นอนกิฟล็อกต่างๆ คุณพี่หัวน็อตต่างๆ อยู่ครบนะ เห็นว่าดูจากคลิปเลย แน่นๆ กด stop ดูได้นะ นะก็เนี่ยตัวนี้นะคะไฟด้านหน้าสองฝั่งโค้ดไทยโคอิโตะแผ่นเพจนะเพจเหล็กนะคะของ Fortuner จะอยู่ฝั่งนี้ด้านขวานะป้ายมอกมาตรฐานจากโรงงานยังอยู่รอยพ่นทำสีไม่มีซีลยางยังเด้งๆอยู่เลยนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งด้านขวามือนะคะคมๆชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเลยค่ะพี่ฝากระโปรงไม่มีการทำมาเห็นไหม ตัวสีไม่มีการพ่นทับเลยเม็ดอาร์คเห็นได้ชัดๆเลยค่ะ คุณพี่คะไม่มีการตื้นนะคะหรือการเป็นคลื่นนะพี่ฝากระโปรงไม่ได้ทำแล้วก็แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยสภาพยังสวยพร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวรอหนูล้างนิดนึงนะจะใหม่กริบเลยนะคะคุณพี่ขอย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีนะคะเป็น Toyota Fortuner Legender 2.4V Sigma 4 ขับ 4 ปี 2020.21 ไมล์วิ่งแค่ 56,000 โลไมล์โคตรน้อยคุณพี่คะถ้าสนใจอยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย 0645546469 โทรก็ได้แอดไลน์มาได้ค่ะตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะรีบมาอัปเดตรถเข้าใหม่แบบไหนอีกรอชมกันได้เลยวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ